ทำความรู้จ,จักกับการตลาดเครือข่ายการตลาดเครือข่ายหรือการตลาดหลายชั้นเป็นหนึ่งในหลายๆวิธีในปัจจุบันที่บริษัทต่างๆใช้ในการเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภคซึ่งเติบโตเร็วที่สุดรวมถึงยังถูกเข้าใจผิดมากที่สุดด้วยหลายๆคนได้บรรัญญัติมันไว้ว่า The Thing of the 90s แต่ขอให้เชื่อผู้เขียนว่ามันจะไปได้ไกลกว่านั้นแน่ก่อนปีคริสตศักราช2010 จะมีสินค้าและบริการมูลค่ากว่า6ล้านล้านบาทต่อปีเคลื่อนไหวผ่านบริษัทการตลาดหลายชั้นขอให้ท่านคอยจับตาดู MLM ในศตวรรษที่21นี้จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือเพื่อถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจให้แก่ท่านและท่านผู้อา่านผ่านภาพและตัวอย่างต่างๆไปสู่ความเข้าใจที่ว่าอะไรคือ MLM และอะไรที่ไม่ใช่เรายังจะแสดงให้ท่านเห็นอีกด้วยว่า ท่านจะอธิบายเรื่องนี้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรขอย้ำอีกครั้งว่าอย่างมีประสิทธิภาพหนังสือเล่มนี้ควรใช้เป็นคู่มือฝึกสอนมันถูกเขียนขึ้นมาให้เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยท่านฝึกสอนคนในองค์กรขอให้ท่านรวมมันไว้ในชุดข้อมูลเริ่มต้นโปรแกรมธุรกิจของท่านผู้เขียนได้พัฒนาการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากขึ้นในปีคริสตศักราช1973 ซึ่งเป็นเนื้อหาสาระพื้นฐานหลักของหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้เข้าร่วมการตลาดหลายชั้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช1967หนังสือเล่มนี้จะครอบคลุมเนื้อหาการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้ง10บ,บทซึ่งได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดของทั้ง10บ,บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากขอให้ผู้เขียนได้ตอบคำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุด และยังเป็นคำถามพื้นฐานที่สุดอีกด้วย MLM คืออะไรคำถามนี้บ่อยครั้งมักจะถูกถามเพราะเข็มกลัดที่พวกเราติดไว้เป็นประจำตลอดหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนจะใช้คำว่า MLM สลับกันไปกับคำว่าการตลาดหลายชั้นเรามาแยกย่อยทำความเข้าใจกันทีละคำการตลาดมีความหมายง่ายๆคือการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค หลายชั้นหมายถึงระบบการจ่ายผลตอบแทนซึ่งจะจัดสรรแบ่งใจ่ายให้กับคนที่เป็นเหตุให้สินค้าหรือบริการนั้นเคลื่อนไหวหลายหมายถึงมากกว่าหนึ่งชั้นหากจะใช้คําว่ารุ่นน่าจะถูกต้องมากกว่าซึ่งมันน่าจะถูกเรียกว่าการตลาดหลายรุ่นเราจะยังคงใช้คําว่าหลายชั้นต่อไปเพราะว่ามันเป็นคำสามัญธรรมดาและง่ายต่อความเข้าใจ ในความเป็นจริงเราพบว่ามีกลุ่มคนที่รวมตัวกันขึ้นอย่างผิดกฎหมายในแบบลูกโซ่หรือปีระมิดพยายามทำตัวพวกเขาเองให้ดูเหมือนกับโปรแกรมการตลาดหลายชั้นและสิ่งนี้เองที่ได้สร้างตำหนิให้แก่ MLM ซึ่งเป็นการตัดสินที่ไม่ยุติธรรมนักส่งผลให้บริษัท MLM ใหม่ๆหลายบริษัทหันไปใช้ชื่ออื่นแทนท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่ายูดิเลเวลมาร์เก็ตและเน็ตเวิร์ r มาร์เก หรือการตลาดเครือข่ายหรือชื่ออื่นๆโดยพื้นฐานจริงๆแล้วมีวิธีเคลื่อนไหวสินค้าอยู่เพียงสามวิธีขอให้ท่านชูนิ้วสามนิ้วขึ้นมาเมื่อท่านกำลังนำเสนอประเด็นนี้วิธีที่หนึ่งขายปลีกผู้เขียนแน่ใจว่าทุกคนคุ้นเคยกับร้านค้าปลีกเช่นร้านขายของชำร้านขายยาห้างสรัพสินค้าเราไปที่ร้านร้านหนึ่งและซื้อบางสิ่งมาบริโภคนั่นคือขายปลีก วิธีที่สองขายตรงโดยปกติแต่ไม่เสมอไปเรามักจะพบอยู่ในการขายประกันการขายเครื่องครัวการขายสารานุกรมสาวเอวอนปาร์ตี้ทัพแวร์ตามบ้านเป็นต้นสิ่งเหล่านี้เป็นบางตัวอย่างของการขายตรงวิธีที่สามการตลาดหลายชั้นหรือ MLM คือสิ่งที่เราจะพูดคุยทำความเข้าใจกันต่อไปโดยตลอดหนังสือเล่มน,นี้ ท่านไม่ควรสับสนกับสองอย่างแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการขายตรงซึ่งเป็นความสับสนที่มักจะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่การตลาดประเภทที่สซึ่งบางครั้งจะถูกเพิ่มเติมเข้าไปในรายการด้วยขอให้ท่านยกนิ้วที่4ี่ขึ้นขณะแสดงคือการสั่งสินค้าทางปรษณียีมันอาจจะอยู่ใน MLM ก็ได้แต่ส่วนใหญ่โดยปกติทั่วไปมันจะถูกจัดให้อยู่ในหมวดการขายตรงประเภทที่ห้า บ่อยมากๆที่คนมักจะสับสนกับ MLM อย่างที่ผู้เขียนได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้แล้วว่าพวกเขาพยายามทำตัวให้ดูค,คล้ายๆ ML MLM เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาไม่เหมือนเราในความเป็นจริงก็คือพีระมิดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหนึ่งในเหตุผลหลักสำคัญที่มันผิดกฎหมายก็เพราะว่าพวกเขาล้มเหลวในการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการถ้าจะพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือ พวกเขาไม่สนใจการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการถ้าสินค้าไม่เคลื่อนไหวท่านจะสามารถเรียกมันว่าการตลาดได้อย่างไรเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเป็นการตลาดหลายชั้นได้จริงที่ว่าพีระมิดมีหลายชั้นแต่มันไม่ใช่การตลาดความเห็นทวงติงส่วนใหญ่ที่ผู้คนมีเกี่ยวกับการตลาดหลายชั้นเนื่องมาจากพวกเขายังไม่เข้าใจจริงๆว่าวิธีการเคลื่อนไหวสินค้าของ MLM และการขายตรง มีความแตกต่างกันอย่างไรความสับสนนี้เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้เพราะบริษัท MLM ซึ่งเป็นที่ยอมรับเกือบทั้งหมดเป็นสมาชิกสมาคมขายตรงท่านอาจจะเคยตกอยู่ในสภาพหรือบางทีอาจจะกำลังคิดถึงโปรแกรมการขายตรงแบบเคาะประตูบ้านทั้งหลายเพราะท่านได้เคยประสบกับผู้จำหน่ายที่มาเคาะประตูบ้านท่านเพื่อขายบางสิ่งให้แก่ท่านมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ MLM ต่างจากการขายปลีกและการขายตรง ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือใน MLM ท่านอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองแต่ไม่ใช่โดยตัวท่านเองไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองหรือไม่โดยเฉพาะถ้าท่านดำเนินธุรกิจท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องข้องเกี่ยวกับการหักภาษีเราจะไม่เข้าไปพูดคุยกันถึงเรื่องภาษีในหนังสือเล่มนี้นักบัญชีภาษีสามารถให้ข้อมูลนี้ได้หรือจากหนังสือเล่มอื่นๆที่เขียนเรื่องภาษี การอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองหมายถึงท่านกำลังซื้อสินค้าราคาขายส่งจากบริษัทที่ท่านเป็นตัวแทนจําหน่ายอยู่สิ่งนี้หมายถึงท่านสามารถและควรจะใช้หรือบริโภคสินค้าเหล่านั้นเป็นการส่วนตัวหรือภายในครอบครัวของท่านเองคนมากมายเข้าร่วมกับบริษัทด้วยเหตุผลนี้เพียงอย่างเดียวในตอนแรกเพื่อซื้อสินค้าราคาขายส่งและหลายคนในจำนวนนั้นก็เริ่มจริงจัง และเนื่องจากท่านกําลังซื้อสินค้าที่ราคาขายส่งท่านยังจะสามารถทํากําไรได้อีกถ้าหากท่านต้องการด้วยการขายสินค้าเหล่านั้นที่ราคาขายปลีกความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยที่สุดเกี่ยวกับ MLM อีกอย่างหนึ่งก็คือความนึกคิดที่อุปโลกขึ้นเองว่าท่านจําเป็นต้องขายปลีกจึงจะขยายธุรกิจให้ใหญ่โตได้และยังมีอีกหลายๆคนถูกบอกว่าจําเป็นต้องขายปลีกและการขายปลีกไม่ควรถูกแล้วเลยในบางโปรแกรม ถึงกับกำหนดยอดขายปลีกเป็นเกณฑ์ในการบรรลุคุณสมบัติเพื่อรับโบนัสท่านอาจจะขายปลีกก็ได้ถ้าท่านต้องการหรือท่านจำเป็นต้องทำเพื่อบรรลุข้อกำหนดของบริษัทแต่การจะสร้างธุรกิจ MLM ให้เกิดรายได้มหาศาลหรือประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงท่านจะต้องสร้างองค์กรประเด็นสำคัญขอให้กิจกรรมการขายของท่านเกิดขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติในระหว่างการสร้างองค์กร ผู้คนมากมายล้มเหลวมากกว่าจะประสบความสําเร็จเพราะพวกเขาพยายามทําธุรกิจนี้ทางอ้อมพวกเขาพยายามจะสร้างองคอ์กรโดยเน้นไปที่การขายในขณะที่ท่านอ่านบทฝึกสอนการนําเสนอบนกระดาษเช็ดปากในบทถัดไปท่านจะได้พบว่าทําไมการขายจึงไม่ได้ผลเมื่อเราพูดถึงการขายคนประมาณ95%จะถูกกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกนึกคิดลบๆขึ้นในใจในธุรกิจเอ m ท่านไม่จําเป็นต้องขายสินค้าในแบบวิธีปฏิบัติที่คนทั่วโลกรับรู้แต่อย่างไรก็ตามสินค้าจะต้องเคลื่อนไหวไปสู่ผู้บริโภคมิเช่นนั้นจะไม่มีใครจ่ายเงินให้ท่านผู้เขียนได้ให้คํำจำกัดความการขายไว้ว่าการเข้าพบคนแปลกหน้าและพยายามขายบางสิ่งให้กับคนคนนั้นทั้งๆที่คนคนนั้นไม่ต้องการหรือไม่จําเป็นต้องมีผู้เขียนขอย้าอีกครั้งสินค้าต้องเคลื่อนไหวมิเชนั้น จะไม่มีใครจ่ายเงินให้ท่านการตลาดเครือข่ายเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ถูกใช้เรียกแทน MLM ขณะที่ท่านกำลังสร้างองค์กรในความเป็นจริงแล้วท่านกำลังสร้างเครือข่ายหนึ่งขึ้นมาซึ่งท่านสามารถประบายสินค้าผ่านช่องทางเครือข่ายของท่านการขายปลีกเป็นพื้นฐานของการตลาดเครือข่ายกิจกรรมการขายใน MLM หรือในการตลาดเครือข่ายเกิดขึ้นมาจากการที่ผู้จำหน่ายแบ่งปันสินค้ากับเพื่อน เพื่อนบ้านและญาติญาติของพวกเขาพวกเขาไม่เคยต้องออกไปพูดกับคนแปลกหน้าเลยการสร้างธุรกิจให้ประสบความสําเร็จและมีขนาดใหญ่ท่านจําเป็นต้องสร้างสมดุลท่านจําเป็นต้องอุปถัมภ์และสอน MLM และในระหว่างกระบวนการอุปถัมภ์และสอนท่านจะสามารถสร้างฐานลูกค้าขึ้นมาได้เองโดยการขายปลีกให้กับเพื่อนๆนเพื่อนบ้านและญาติญาติของท่าน อย่าพยายามขายโปรแกรมธุรกิจของท่านให้กับคนทั้งโลกโดยลำพังตัวท่านเองจำไว้ว่าการตลาดเครือข่ายหรือ MLM คือการสร้างองค์กรซึ่งมีผู้จำหน่ายอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากและผู้จำหน่ายเหล่านั้นกำลังขายปลีกเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่พวกเขารู้จักวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีกว่ามากใช้ความพยายามกันคนละเล็กคนละน้อยแทนที่จะต้องทำทั้งหมดนั้นด้วยตัวเอง บริษัท MLM เกือบทั้งหมดไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับการโฆษณาวิธีโฆษณาที่เกือบจะเป็นลักษณะผูกขาดและนิยมใช้กันก็คือการบอกต่อกันไปแบบปากต่อปากและด้วยเหตุนี้เองบริษัท MLM เหล่านั้นจึงมีเงินเหลือมากมายที่จะให้ไปกับการพัฒนาสินค้าและผลที่ได้ก็คือบริษัทเหล่านั้นมักจะมีสินค้าที่มีคุณภาพสูงกว่าสินค้าประเภทเดียวกันกับที่วางขายปลีกตามร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถใช้สินค้าที่มีคุณภาพสูงเหล่านี้และแบ่งปันมันให้กับเพื่อนๆด้วยวิธีง่ายๆท่านเพียงขอให้พวกเขาเปลี่ยนจากสินค้าเดิมยี่ห้อเก่ามาใช้สินค้าใหม่ซึ่งท่านได้พบจากประสบการณ์ตรงของท่านเองว่ามันมีคุณภาพที่ดีกว่าถึงตอนนี้ท่านคงได้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่การเข้าพบคนแปลกหน้าแบบเคาะประตูบ้านโปรแกรมการตลาดเครือข่ายหรือ MLM เท่าที่ผู้เขียนรู้จักมักจะสอนถึงวิธีง่ายๆนี้ ในการแบ่งปันสินค้าที่มีคุณภาพให้กับเพื่อนๆซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเรียกว่าการขายใน MLM แต่ผู้เขียนชอบที่จะเรียกมันว่าการแบ่งปันเพราะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ MLM แตกต่างจากการขายตรงก็คือการอุปถรัรมภ์ผู้จำหน่ายใหม่ๆในธุรกิจการขายตรงหรือกระทั่งบริษัท MLM เองบางแห่งอาจใช้คาว่าการหาสมาชิกใหม่ ต่การอุปถัมภ์และการหาสมาชิกใหม่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันท่านอุปถัมภ์ใครคนหนึ่งและสอนเขาให้รู้วิธีทําสิ่งที่ท่านกําลังทําอยู่คือการสร้างธุรกิจของพวกเขาเองผู้เขียนขอเน้นว่ามีความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆระหว่างการอุปถัมภ์ใครสักคนและแค่การเซ็นใบสมัครพวกเขาเข้ามาเมื่อท่านอุปถัมภ์คนคนหนึ่งท่านกําลังให้คํามั่นสัญญาต่อเขาถ้าท่านไม่ยินดีที่จะรักษาสัญญา ท่านก็กำลังหลอกลวงเขาให้เซ็นใบสมัครมาถึงณจุดนี้ทั้งหมดที่ท่านจําเป็นต้องทําก็คือยินดีรักษาสัญญาด้วยการช่วยเหลือพวกเขาสร้างธุรกิจของพวกเขาเองหนังสือเล่มนี้จะเป็นเครื่องมือที่ให้ประโยชน์อย่างประเมินค่าไม่ได้มันจะแสดงให้ท่านได้เห็นว่าท่านต้องทําอะไรและทําอย่างไรมันคือความรับผิดชอบของผู้ปถมัมที่จะต้องสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับธุรกิจที่เขากําลังทํา ให้แก่ทุกคนที่พวกเขาพาเข้ามาในธุรกิจเช่นวิธีการสั่งสินค้าการบันทึกและการเก็บรักษาข้อมูลวิธีการออกสตาร์ทวิธีการสร้างและวิธีฝึกสอนคนในองค์กรเป็นต้นหนังสือเล่มน,นี้จะอยู่คู่ท่านไปตลอดทางเพื่อให้ท่านสามารถบรรลุความรับผิดชอบนี้การอุปถัมภ์คือสิ่งที่ทำให้การตลาดหลายชั้นเติบโตและขณะที่องค์กรของท่านขยายโตขึ้น ท่านเองก็กำลังกลายเป็นนักธุรกิจอิสระที่ประสบความสำเร็จท่านได้เป็นนายตัวเองหากท่านทำงานให้บริษัทขายตรงและท่านตัดสินใจออกจากงานนั้นเพื่อเปลี่ยนไปทำงานในพื้นที่อื่นท่านจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหม,งหมดอีกครั้งในบริษัท MLM เกือบทั้งหมดที่ผู้เขียนรู้จักท่านสามารถย้ายไปทำงานยังพื้นที่อื่นของประเทศและอุปถัมภ์คนใหม่ๆได้โดยไม่สูญเสียยอดจำหน่ายซึ่งเป็นผลมาจากกิจกรรมการซื้อของกลุ่มคนเก่าๆ ที่ท่านได้สร้างทิิงไว้ก่อนหน้าในโปรแกรมการตลาดหลายชั้นทั้งหลายท่านสามารถทำเงินได้มากมายอาจจะใช้เวลามากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปแล้วแต่บริษัทแต่การทำเงินได้มากมายจะเกิดขึ้นมาจากการสร้างองค์กรย้ำอีกครั้งไม่ใช่แค่การออกไปขายสินค้าท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านสามารถจะมีชีวิตอยู่